หัวหินจัดพิธีวันอาภากรเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เสด็จเตี่ยค่ะ วันที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:09 น.ที่สถานีอุทกศาสตร์หัวหิน กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นาวาเอกวิษณุตรุดทุ่ง หัวหน้ากองเครื่องหมายทางเรือศูนย์สนับสนุนการเดินเรือ กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ เป็นประธานในพิธีถวายสักการะเบื้องหน้าพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จเตี่ย องค์บิดาของทหารเรือไทย เนื่องในวันอาภากร โดยมีนาวาตรีจักริดบำรุงกิจ หัวหน้าสถานีอุทกศาสตร์หัวหิน นาวาตรีวรเดชพบพืช เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและประเมินผลกิจการสถานพักฟื้นข้าราชการทหารเรือส่วนกลางหัวหิน จ่าเอกลิขิตหนูนินรองปลัดเทศบาล ผู้แทนหน่วยงานเทศบาลเมืองหัวหินพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนร่วมในพิธี วันอาภากรตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคมของทุกปี ตรงกับวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2466 ซึ่งเป็นที่เคารพของทหารเรือไทย ในฐานะที่ทรงเป็นผู้วางรากฐานและพัฒนากิจการกองทัพเรือไทย จัดตั้งฐานทัพเรือของโรงเรียนนายเรือ กองทัพเรือไทยได้กำหนดให้วันที่ 19 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันอาภากร จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ตลอดจนเผยแพร่พระเกียรติคุณแห่งพระองค์ อีกทั้งเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของกองทัพไทย ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ ทั้งในด้านราชนาวี การแพทย์แผนไทย และพระเวทพระอัจฉริยภาพตลอดจนพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้กองทัพเรือไทยมีความเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีขวัญและกำลังใจและมีความผาสุกร่มเย็นตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระชนชีพ อันนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติไทย และด้วยคุณูปการของพระองค์ต่อการวางรากฐานกองทัพเรือ จึงทรงได้รับสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย
ขอออเดิร์ฟก่อน